หมุนเงินหมุนทองหรือนารายณ์ทรงครุฑ
หมุนเงินหมุนทองฮะ
หมุนเงินหมุนทองหรือเม็ดยาสมปรารถนา
ยังหมุนเงินหมุนทองฮะ
เฮ้ยหมุนเงินหมุนทองหรือพระผงดวงเศรษฐี
พระผงดวงเศรษฐีฮะ
พระผงดวงเศรษฐีหรือเสมาสมปรารถนา
พระผงดวงเศรษฐีฮะ
เฮ้ย ดวงเศรษฐีหรือ เหรียญวนวการ
ดวงเศรษฐีฮะ
เฮ้ย
ผมชอบพระผง
พระผงดวงเศรษฐีหรือตอกเลขหนึ่งรุ่นแรกตอกหนึ่ง
รุ่นแรกตอกหนึ่งฮะอยากลองใช้
เฮ้ย ลองใช้ ก็ไม่แพงนะจริงๆอ่ะตอกหนึ่งหรือกิ่งเจริญลาภ
ครับเดี๋ยวเก็บตังค์ ตอกหนึ่งครับ เหรียญตอกหนึ่ง
ตอกหนึ่งหรือกิ่งจักรพรรดิ
เหรียญตอกหนึ่งอยู่ฮะ
เฮ้ย เหรียญตอกหนึ่งหรือรูปหล่อยันกอย่า
ยังคงเหรียญตอกหนึ่งฮะ
เหรียญตอกหนึ่งหรือล็อกเก็ตเจริญลาภ
ยัง เหรียญตอกหนึ่งฮะ
เฮ้ย เหรียญตอกหนึ่งหรือล็อกเก็ตเปิดธาตุ
ยังคงตอกหนึ่งฮะ
<laughs> มาแรงจริงตอกหนึ่งหรือว่าเบี้ยแก้จักรพรรดิ
อยากลองใช้ เหรียญรุ่นแรกตอกหนึ่งฮะ
เฮ้ย ตอกหนึ่งหรือตะกรุดเชือกเขียว แต่ต้องแท้นะ
เหรียญตอกหนึ่งฮะ
<laughs> ตอกหนึ่งหรืออมแก้วสารพัดนึก
ชอบพระเหรียญนะเหรียญตอกหนึ่งฮะ
<laughs> ไม่ใช่
หลักเดียวฮะ
ตอกหนึ่งหรือกิ่งพระแก้ว
เหรียญตอกหนึ่งฮะรุ่นแรก
โอ้โหตอกหนึ่งหรือรูปหล่อหรือทันใจ
รูปหล่อโดยทันใจฮะอยากอยากลองเหมือนกัน
เอ้ย คนไม่แน่วแน่ซะแล้วไง
ก็ลองอยากลองพระรูป
อยากลองไปรูปหล่อบ้างใช่ไหม
ใช่
งั้นวัดกับเหรียญเลยรูปหล่อรวยทันใจกับเหรียญหล่อ
นะ โอ้โหมัน เหรียญหล่อฮะ ผมว่าเหรียญหล่อนี่แหละ
<laughs> โอเค
เขาเกิดเพราะลูกอมนะ
ไม่
อันนี้อันนี้กรณีพิเศษเลยไอ
ไม่ต้องตัดลงไง
เหรียญหล่อหรือลูกอมป้ายชื่อ
เฮ้ย ไม่เกิดด้วยนั้น
โอเคครับ